สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรายงานยอดขายสินค้าตามหมวดหมู่ในระบบ Gosell กันค่ะ ซึ่งรายงานจะช่วยให้คุณทราบว่าสินค้าหมวดหมู่ใดขายดี และสามารถตัดสินใจเพิ่มหรือลดการลงทุนในสินค้านั้นๆได้อย่างแม่นยำ สามารถใช้ข้อมูลนี้ในการวางแผนสั่งซื้อและจัดการสินค้าคงคลังได้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงสินค้าขาดสต็อก หรือค้างสต็อกเป็นเวลานาน และยังสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และปรับปรุงแผนการตลาดให้สอดคล้องกับสินค้าที่ขายดีในแต่ละหมวดหมู่ได้อีกด้วยค่ะ วิธีการตรวจสอบรายงาน ไปที่เมนูรายงาน หัวข้อสินค้า เลือกรายงานยอดขายสินค้าตามหมวดหมู่ ร้านค้าสามารถกรองข้อมูลตามวันที่สั่งซื้อ หรือกรองข้อมูลตามหมวดหมู่ของสินค้าที่ต้องการได้ สามารถกรองตามประเภทสินค้าได้ทั้งสามประเภท และสามารถกรองตามสถานะคำสั่งซื้อได้ทุกสถานะ ถัดลงมาหน้าจอจะแสดงพายกราฟ โดยจะแสดงข้อมูลจากวันที่และตัวกรองที่กำหนดไว้ กราฟยอดขายสินค้า ห้า อันดับสูงสุด จะแสดงยอดขายของสินค้าทั้งหมด ห้า อันดับแรก กราฟจำนวนที่ขายแล้ว ห้า อันดับสูงสุด จะแสดงจำนวนสินค้าที่ถูกเพิ่มคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว และกราฟยอดขายสินค้าตามหมวดหมู่ ห้า อันดับสูงสุด จะแสดงยอดขายรวมของสินค้าแต่ละหมวดหมู่ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่กราฟ จะแสดงรายละเอียดให้ลักษณะนี้ค่ะ ด้านล่างจะแสดงอันดับสินค้าขายดี โดยแบ่งตามหมวดหมู่ของสินค้าที่มีการเพิ่มคำสั่งซื้อแล้ว จะแสดงข้อมูล อันดับ รูปภาพ ชื่อหมวดหมู่ จำนวนที่ขายแล้ว ยอดขายสินค้า จะแสดงยอดรวมจากราคาของสินค้า ส่วนลดสินค้า จะแสดงส่วนลดที่ตัวสินค้าเท่านั้น ไม่รวมส่วนลดท้ายบิล ยอดขายสินค้าทั้งหมด จะแสดงเฉพาะยอดรวมของสินค้าหลังหักส่วนลดสินค้าแล้ว และนี่ก็เป็นรายงานยอดขายสินค้าตามหมวดหมู่ในระบบ Gosell ของเราค่ะ หากใครไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ